แปรงให้ภาษาดูที่แปรงดีๆเออแปรงนานๆแปรงในด้วยสิข้างในแปรงในด้วยอ่ะดีๆแปรงดีๆอ่ะภาษาดูสิโอ้น้องเค้กเก่งไหมคะน้องเค้กแปรงฟันแล้วนะเนี่ยจะนอนแล้วอ้าวดีๆแปรงดีๆแปรงให้ทั่วแปรงในอ่ะอ้าปากแปรงในดิเออเออค่อยๆเดี๋ยวปากฉีกเออแปรงข้างบนด้วยแปรงข้างบนด้วย <laughs> เดี๋ยวปากฉีก <laughs> โอเคอ้าวแก้วอ้าวล้างแปรงอ้าวล้างแปรงเข้าอ้าวนี่ใส่อ้าวอ้าวพอแล้วโอเคเสื้อเปียกแล้วพอแล้วบ้วนปากได้แล้วอ้าวถือสิเอาแปรงให้ป๊าป๊าสิมาปากบ้วนปากโอ้เอาบ้วนอีกทีนึงบ้วนอีกทีนึงยังไม่หมด